ครั้งแรกที่ลองชิมชาหมักคอมบูชาที่ผสมผักเชียงดา สมุนไพรฆ่าน้ำตาล ของแบรนด์ Mind Kombucha จิมนีมา ซึ่งแบรนด์เนี้ยเขาทำผลิตภัณฑ์ชาหมักมาหลายตัวแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ผสมผักเชียงดาจะมาชิมพร้อมทุกคนเลยค่ะ สรรพคุณของผักเชียงดาน่ะจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดและไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยาทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นการดื่มสูตรนี้จะช่วยบล็อกน้ำตาลจากการทานอาหารได้ค่ะ นอกจากนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นชาหมักคอมบูชาก็มีทั้งโปรไบโอติกส์และพรีไบโอติกส์ที่ดีค่ะทำให้ลำไส้ของเราอะสมดุล มาลองชิมพร้อมกันนะคะ ตัวกลิ่นเนี่ยจะมีความเปรี้ยวๆอยู่ค่ะ แต่พอดื่มไปแล้วไม่เปรี้ยวอย่างที่คิดค่ะ ค่อนข้างที่จะดื่มง่าย แล้วก็ไม่หวานเลย รสชาติค่อนข้างแตกต่างจากชาหมักคอมบูชาทั่วไปที่หวานค่ะ อันนี้รู้สึกทานง่าย ไม่เปรี้ยวขึ้นจมูก หรือว่าซ่าค่ะ จากการพิสูจน์วันนี้ดื่มตอนท้องว่างไม่เวียนหัว เยี่ยมค่ะ อร่อย และมีอีกผลิตภัณฑ์ของเขาที่จ้าอยากแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้จ้าดื่มทุกวัน เป็นชาหมักเข้มข้นที่ผสมขมิ้นชันค่ะ เห็นขวดเล็กๆแบบนี้แต่ใส่ขมิ้นมาจุใจเลยค่ะ ขมิ้นชันช่วยต้านการอักเสบด้วย ขวดนี้ประโยชน์แน่นมากๆค่ะ